สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายใหญ่ห่างคือเก่าจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าคู่โต๊ดบนว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าคู่โต๊ดบน สิบหก เมษายนเนาะจ้า เจ็ดสี่เจ็ดห้า มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจากแนวทางคู่โต๊ดบนคู่โต๊ดบนเพิ่นก็ ก็หลุดมาหลายงวดแล้วเนาะจ้าก็ผู้ใดยังติดตามแนวทางผลงานของเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางใดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของมังกรเมลัยว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าแนวทางของแอดมังกรเมลัยเนาะจ้างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเจ็ดกับศูนย์มาตัวใดตัวหนึ่งมาศูนย์เนาะจ้าจากแนวทางเด่นล่างเนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่า หกกับเก้ามาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจากแนวทางเด่นล่างของแอดมังกรเมลัยเนาะจ้าพี่น้องเนาะกพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้นักคิดนักคำนวณว่าซั่นจ้าเพิ่นว่านักคิด นักคิดรุ่นใหม่ว่าซั่นเด่นสิบหน่วยข้างเทิงว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเด่นสิบหน่วยข้างเทิงงวดก่อนเพิ่นให้ หนึ่งกับสองมาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจ้าเข่าหนึ่งเนาะจ้าเข่าหนึ่งเพิ่นให้ออก หกหนึ่งแปดว่าซั่นเนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าเจ็ดกับแปดข้างเทิงมาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจากแนวทางนักคิดรุ่นใหม่ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดวิรัตเนาะจ้าพี่น้องจ้าผู้ใดติดตามผลงานของแอดวิรัตแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าคู่สิบหน่วยข้างเทิงว่าซั่นงวดที่แล้วเพิ่นเข่าเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นเข่าเพิ่นเข้าหนึ่งแปดว่าซั่นชุดสองตัวเพิ่นเนาะจ้างวดนี้เพิ่นให้มาหกห้าหกหกหกเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์หกและศูนย์เจ็ดจากแนวทางของแอดวิรัตเนาะจ้ากับผู้ใดติดตามผลงานของแอดวิรัตอยู่กับแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเพิ่นเพิ่นบอกว่าเด่นล่างว่าสั่นงวดก่อนเข้าหนึ่งศูนย์เนาะจ้างวดนี้เข้าสามเก้า สามหนึ่ง ห้าเก้าและห้าหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของว่านนเรศวรว่าสั่นงวดที่แล้วเนาะจ้าหนึ่งเมษาสิบหน่วยข้างเทิงว่าสั่น เข้าแปดเนาะจ้าเพิ่นให้ มาเข้าแปดหลักหน่วยเนาะจ้ะสิบหน่วยบนงวดนี้เนาะจ้ะพี่น้องสามห้าเจ็ดเก้ามาตัวใดตัวหนึ่งไม่มาหลักสิบก็มาหลักหน่วยข้างเทิงเนาะจ้ะพี่น้องกะพิจารณาเป็นแนวทาง เนาะใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตามล็อกว่าซั่นจ้าตามล็อกสูตรใหม่ว่าซั่นเนาะจ้างวดที่แล้วเข้าหนึ่งแปดตรงๆเลยเนาะจ้ะพี่น้องมาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นให้อิหยังมาเนาะจ้ะสิบหกเมษาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสิบหกเมษาเพิ่นให้มาเนาะจ้าเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะโทรศัพท์ยายไพศรีจักเป็นอีหยัง เพิ่นให้มาเนาะจ้าเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด สองห้า สองหนึ่ง สองเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหนึ่ง และหนึ่งเจ็ดจากแนวทาง ตามล็อกสูตรใหม่ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้ากับผู้ใดติดตามผลงานแนวทางตามล็อกสูตรใหม่อยู่กะแคปหน้าจอจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดใบหอมว่าซั่นจ้าแอดใบหอมเพิ่นให้มาเนาะจ้าพี่น้องจ้างวดที่แล้ว แปดหนึ่งหกเข้าคู่โตดเนาะจ้างวดนี้เพิ่นให้มาบ่หลายเนาะจ้าพี่น้องเนาะเต็งโตดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า สามหกห้า เก้าหกห้า ห้าสี่สาม เก้าสี่ห้า หก สามหกเก้า สามเก้าห้าว่าซั่นจากแนวทางของแอดใบหอมสิบหกเมษายนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะกะผู้ใดติดตามผลงานของแอดใบหอมอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเรนโบว์อาจารย์ธีรพลว่าซั่นจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้มาเนาะจ้างวดที่แล้วเพิ่นจับเพิ่นบ่ได้จับคู่ให้เฮาเบิ่งเนาะจ้าพี่น้องจ้างวดที่แล้วเนาะเพิ่นก็เข้าหกหนึ่งแปดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ามาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นให้มามีสามตัวเพิ่นจับได้เจ็ดแปดศูนย์ เก้าแปดศูนย์ เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดหนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง เจ็ดแปดสอง เก้าแปดสอง เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดหนึ่ง และเก้าเจ็ดสอง กันสองแปดศูนย์ สองแปดหนึ่ง สองเก้าศูนย์ และสองเก้าหนึ่งทดลองงวดนี้งวดแรกสิบหกเมษายนว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้ากะสองตัวเพิ่นกับแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ผิดพลาดจะว่ากันเด้อว่าซั่นจ้าจากแนวทางของอาจารย์ เล่นโบหรือว่าอาจารย์ที่พีละพลว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางผู้ใดมักแนวทางของเพิ่นก็จวดจาดฟาดเบิ่มได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะโทรศัพท์ยายไพศรีจักเป็นอีหยังเนาะพี่น้องสิได้พ้อกันหลายมื้อบ่เนาะจ้าเนาะโทรศัพท์มุนล่ะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้มาเอาหวยลาวมาให้เบิ่งจ้าพี่น้องจ้าถ้าผู้ใดมักลาวสี่เมษาว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องจ้าของอาจารย์บอบ่อแก้วเนาะจ้าผู้ใดติดตามตำลาวเพิ่นก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางมื้อแลงเลยเนาะจ้าแลนศูนย์รูดศูนย์เน้นเน้นมากที่สุดก็คือศูนย์หนึ่งว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า จัดไปสี่สี่ สี่ห้าและศูนย์เก้า สามตัวหาศูนย์หนึ่งว่าซั่นจากแนวทางตำลาวอาจารย์บอบ่อแก้วเนาะจ้ากับผู้ใดพิจารณาหรือมักแนวทางอาจารย์บอบ่อแก้วแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าอันนี้คือแนวทางตำลาวเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ นาคิโนว่าซั่นเลขดับสิบหน่วยข้างเทิงว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้างวดที่แล้วดับศูนย์เอาอยู่เนาะจ้าเนาะสิบหน่วยข้างเทิงเป็นโทรศัพท์ยายไพศรีเป็นอีหยังเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าดับสิบหน่วยข้างเทิงว่าซั่นจ้างวดนี้ดับแปดข้างเทิงว่าซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้จากแนวทางเลขดับถ้ามักถ้ามักแปดก็จวดจ้าได้เนาะจ้าเนาะก็คือแนวทางเลขดับเพิ่นซื่อๆเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดับล่างบานจ้าแนวทางดับล่างของแอดแอมเนาะจ้ายายไพศรีก็สิบ่ค่อยได้ขยายปานใดเนาะจ้าเพราะโทรศัพท์ขยายบ่ค่อยได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่า ดับล่างหกว่าซั่นจ้าพี่น้องงวดนี้จากแนวทางของแอดแอมเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า เด่นบนหลักสิบว่าซั่นจ้างวดที่แล้วเจ็ดแปดเก้ามาหลักหน่วยเนาะจ้าเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าหนึ่งสองสามมาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเอาเป็นว่าเด่นข้างเทิงมาได้ทุกหลักก็แล้วเนาะ ก็แล้วกันเนาะจ้าพี่น้องเนาะจากแนวทางของทรัพย์เศรษฐีว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้ไอ้ไพ่มหาหิงเพิ่นบอกว่าแลนข้างเทิงว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าแลนข้างเทิงว่าซั่นเนาะเพิ่นบอกว่าแลนข้างเทิงเพิ่นให้มาเนาะจ้าสามกับแปดว่าซั่นจ้ามาได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยข้างเทิงว่าซั่นเนาะจากแนวทางของ แอดไพมหาหิงว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดปลดหนี้จากแนวทางของแอดคู่เมืองว่าซั่นจ้าพี่น้องแนวทางชุดปลดหนี้ของเพิ่นเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าหกเก้าตัวเดียวแคนๆว่าซั่นจ้าแนวทางชุดปลดหนี้เพิ่นเนาะผู้ใดมักแนวทางชุดปลดหนี้เพิ่นชุดนี้ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะจ้าจากแนวทางแอดคู่เมืองชุดปลดหนี้ว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าบนตัวเดียวว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ายายไพศรีก็เห็นงวดนี้งวดแรกเนาะจ้างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าบนตัวเดียวให้แปดว่าซั่นจ้า ออกหกหนึ่งแปดเนาะจ้างวดนี้บนตัวเดียวว่าซั่นให้หกเนาะจ้าพี่น้องหกก็มาหลายอาจารย์อยู่เนาะจ้างวดนี้หกข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดตัดของนาอ้วนว่าซั่นจ้าผู้ใดรอแนวทางชุดตัดอัดนาอ้วนแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าชุดตัดว่าซั่นสิบหกเมษายนสามตัวก่อนนะจ้าห้าเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดศูนย์ว่าซั่นสองตัวเพิ่นกะเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดและศูนย์เจ็ดว่าซั่นจากแนวทางชุดตัดเน้นๆของนาอ้วนว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเน้นๆไปอีกชุดผิดถืกอย่าว่ากันเด้อว่าซั่นจากแนวทางของแอดประกอบเนาะจ้าสามตัวแปดสามห้า สองตัวก็แปดสามแปด สามห้าและห้าแปดบ่สนดับว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคู่โต๊ดบนถ้าไม่ชน แต่ถ้าชนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มาเนาะจ้างวดที่แล้วเข้าคู่โต๊ดเนาะจ้าเนาะ เข้าต้นหน่วยบนแปดว่าซั่นจ้างวดนี้เพิ่นให้สามโตให้สองโตมาเนาะจ้าคู่โต๊ดบนสามตัวบนว่าซั่นคู่โต๊ดสองโตก่อนเนาะจ้าพี่น้องจ้า คู่โต๊ดสองตัวก่อนเนาะจ้าเพิ่นก็ให้มาเนาะจ้าคู่โต๊ดสองตัวก็มี เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์เจ็ด และศูนย์แปดว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้ากะ สามตัวเพิ่นก็สามเก้าเจ็ด สามเก้าแปด สามศูนย์เจ็ด และสามศูนย์แปดว่าซั่นจ้าพี่น้องโทรศัพท์จะฟ้าวพังเด้อยังบ่ทันได้มีตังซื้อเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหน่วยล่างชนว่าซั่นงวดที่แล้วเจ็ดกับศูนย์ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะเจ็ดกับศูนย์มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นพี่น้องขยายบ่ได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะกะงวดนี้ให้หกล่างว่าซั่นจ้าพี่น้องกะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าจากแนวทาง หน่วยล่างว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องกะพิจารณาเป็นแนวทางกับผู้ใดมักแนวทางหน่วยล่างของเพิ่นอยู่กะแคปหน้าจอจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะจ้าหน่วยล่างงวดนี้คือหกว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าชุดเต็มข้างเทิงของ เอส เค อี ว่าซั่นจ้าพี่น้องตาชุดเต็มบนว่าซั่นเนาะจ้างวดที่แล้วให้แปดหนึ่งออกหนึ่งแปดเนาะจ้างวดนี้เอาสองตัวเพิ่นเลยเนาะจ้ามีเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดสี่ แปดห้า แปดหก เก้าสี่ เก้าห้า และเก้าหก จากแนวทางชุดเต็มบนของ เอส เค อี เนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามผลงานของ เอส เค อี อยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเพจ เลขประมูลกองฉลากว่าซั่นเด่นบนล่างสิบหกเมษาของอาจารย์นมเชียงใหม่เนาะจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้มาจ้าเด่นบนล่างว่าซั่นศูนย์กับเจ็ดมาตัวใดตัวหนึ่งเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางของหนุ่มเชียงใหม่ก็ผู้ใดติดตามผลงานของแอดหนุ่มเชียงใหม่อยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เฮามาปิดท้ายด้วยน้องเฟ่เนาะจ้าพี่น้องจ้าน้องเฟ่ล่างกันบนว่าซั่นเด่นเจ็ดกับแปดว่าซั่นจ้าน้องเฟ่เพิ่นว่าเนาะสองตัวเจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดสอง เจ็ดสาม แปดสาม เจ็ดเก้า และแปดเก้าว่าซั่นจ้าจากแนวทางเด่นล่างสองตัวล่างกันบนว่าซั่นจากแนวทางของน้องเฟ่เนาะจ้ะกะผู้ใดติดตามผลงานน้องเฟ่อยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกะขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขผู้สุขคนเนาะจ้ะคันยายไพศรีเฮ็ดอิหยังผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะ โทรศัพท์บ่ค่อยดีปานใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า